ขามเทศ ขามเทศได้แก้วพันธุ์สีชมพูเด้อค่ะ นี่นี่นี่กำลังออกดอก เขาว่าแปดเดือนออกดอกมันออกอีหลีเด้นี่ งานนี่ อ่ะ ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วค่ะนี่ นี่ ออกดอกแล้วพังเลย ฮะ พอแต่ยอดมันแก่สักหน่อยนะคะมันก็ออกดอก ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วเด้อบักขามเทศ ขามเทศออกดอกแล้ว นี่ยอดแก่หน่อยนึงมันก็ออกดอก เนี่ย เฮ้อช่วงยาวดีสะแม่ ค่อยเบิ่งมันจะติดบ่ค่ะพี่น้อง มันจะติดบ่น้านี่นะ คือออกดอกหลายอยู่ตัวนี้แต่ว่า แต่ว่ามันก็งามได้ที่อยู่ อืม นี่ต้นนี้งามคักนี่ ได้กินกากกาแฟงามคักต้นนี้ เอ้ยคนก็มักกากกาแฟอัน ส่วนผลต้นไม้นี่ก็มักคือกันเด้พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งยอดเพิ่นออก คือ อย่างงามเลยมันได้กินกากกาแฟ ฮะอ่า